รับกับต้นวันธงชัย
เสียงหายไปไหนแล้วครับ สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีเจ้า สวัสดีชาวเชียงใหม่ทุกคนนะฮะ วันนี้ครับพ่ออ่า โอเคยังพี่ดูมันพลุงพลังนั่นเลยนะ ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้กลับบ้านมาตอนมีซิงเกิลใหม่นะครับ วันนี้ก็เอาเพลงนี้มาฝากกันครับ ในเวอร์ชั่นชิลๆบ้างแล้วกันนะฮะบรรยากาศมันชิลมากเลย ได้ยินไหมครับกีตาร์ มาครับพี่ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ขอบคุณครับ ครับขอเสียงปรบมืออีกรอบครับผมครับ
จากคนสองคนใจสองใจก็จะได้เรียนรู้กันไม่เท่าไรก็คงต้องให้เวลา ค่อยๆศึกษากันไป มันอาจจะมีหลายสิ่งที่เรานั้นต่างที่จะวิ่งมารู้ใจ ไม่ทุกอย่างก็คงจะไม่เป็นทาง ก็อาจมีบางที่ทำใครเสียใจก็อยากจะขอโทษที วันนี้ผมเองก็ยังมือใหม่ อยากให้เธอนั้นมั่นใจ อย่าคิดอะไรมากเกินไปได้ไหมเธอให้คิดว่ามันเป็นรสชาติความรักตรงไหนที่ไม่เคยรักคงไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานจะคมจะทุกข์จะสุขใจอดทนอีกนิดได้ไหมเพื่อรักมันข้างหน้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติของชีวิตมันต้องไม่ผิดไม่พลาดธรรมดา เชื่อว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่า ค่อยๆประตูกับใจกันไปไม่ช้าไม่นานคงลงตัว โกรธกันนิดหน่อยก็พอเข้าใจแต่อย่าให้มันมากไปจนเป็นเรื่องใหญ่ฉันทำความรักยังไกล ดีกันได้ไหมยังไงก็รักเธอก็อยากจะขอ วันนี้ผมเองก็ยังมือใหม่ อยากให้เธอนั้นมั่นใจ อย่าคิดอะไรม เกินไปไหมเธอให้คิดว่ามันคือรสชาติแห่งความรักคนไหนที่ไม่เคยรักก็ไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานจะคมจะทุกข์จะสุขใจอดทนอีกนิดได้ไหมเพราะรักมันข้างหน้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติของชีวิตมันต้องมีผิดมีพลาดธรรมดา เชื่อว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่า ค่อยๆประตูใจกันไปไม่ช้าไม่นานคงลงตัว ชาวเชียงใหม่ขอเสียงหน่อยได้ไหม โอ้โอ้กรุงเทพกรุงเทพ อยากจะขอโทษที วันนี้ผมเองเป็นคนเชียงใหม่ อยากให้เธอนั้นมั่นใจ อย่าคิดอะไรมากไป ให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งความรักคนไหนที่ไม่เคยรักก็ไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานจะคมจะทุกข์จะสุขใจอดทนอีกนิดได้ไหมเพราะรักมันข้างหน้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติของชีวิตมันต้องมีผิดมีพลาดธรรมดา เชื่อว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่า ค่อยๆปรับตัวปรับใจกันไปอีกไม่ช้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติ คนไหนที่ไม่เคยรัก อาจจะหวานจะคมจะทุกข์จะสุขใจอดทนอีกนิดได้ไหมเพราะรักมันข้างหน้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติของชีวิตมันต้องมีผิดมีพลาดธรรมดา เชื่อว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่า ค่อยๆปรับตัวปรับใจกันไปอีกไม่ช้าไม่นานคงลงตัว ว้าวว้าว ว้าวว้าว ขอบคุณครับแหม นี่คือเวอร์ชัน soft ๆของผมแล้วนะ soft ไหมฮะ บรรยากาศตรงนี้กำลังดีนะฮะทำไมมันดูมันมืดๆจังเลยวันนี้นะฮะ อะไรนะครับไฟดับแล้วฮะ เอาถอดแว่นถอดแว่นถอดแว่น เดี๋ยวนี้ใครก็ได้ครับพี่ทีมงานฮะขอขันมาวางไว้ข้างหน้าให้ผมหน่อย เปิดหมวกเลยแล้วกันนะรายได้ก็ การกุศลนะครับผมที่เหลือหักค่าใช้จ่ายแล้วก็ถือว่าเป็นอ่ากำไรนะครับ ล้อเล่นนะวันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนมากครับที่ร่วมมาบริจาคนะครับ เดี๋ยวของผมก็มีของประมูลนะฮะแต่ว่า เอาไว้ก่อนนะครับเพราะผมยังคิดอยู่ว่าจะเอาอะไรประมูลดีนะฮะ แว่นที่ใส่อยู่เหรอเฮ้ยมันแพงแล้วไหวเหรอนายอ่ะฮะ import มาจากของนอกเลยนะ สู้ไหวเปล่าถ้าสู้ไหวเดี๋ยวถอดเลย ไม่ต่ำกว่าหนึ่งหมื่นอ่ะ คือเริ่มต้นที่หมื่นโอเคป่ะ โอ้เอาด้วย
อะไรนะให้เท่าไหร่นะ ร้อยหนึ่งเลยพี่กลับบ้านเลยดีกว่าร้อยหนึ่ง นะฮะ ก็ สำหรับบัตรข้างหน้าก็เป็นบัตรราคา ห้าพัน บาทนะครับผม ว่างๆอยู่นี่เหลือให้ใครครับ อันนี้คือคนเดียวแต่ว่านั่งสองเก้าอี้ใช่ไหมครับผม เก้าอี้เดียวไม่พอนะ ไม่พอเพราะว่า เป็นคนรักสบายไง ได้ยินเสียงกีตาร์ของกับผมไหมครับข้างหลังได้ยินไหมครับ ผมถอดแม่ก็ได้ผมเริ่มรำคาญตัวเองแล้ว อันนี้กรีดไลท์หรือว่ากรีดอะไร วันนี้จริงๆแล้วจะต้องร้องอีกเพลงหนึ่งแต่ว่า ไหนๆบรรยากาศมันชิลมากเลยนะจะร้องเป็นจริงจังมันก็ไม่ใช่ feel ของผมนะวันนี้ บรรยากาศเหนือๆมันก็ต้องเพลงเหนือๆหน่อยนะ เป็นคนเหนือนะครับใครไม่รู้ว่าผมเป็นคนเชียงใหม่นี่ผมบอกไว้เลยนะครับวันนี้นะเป็นคนเชียงใหม่นะครับแต่แต่นะครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผม อยากฟังเพลงแล้วเพลงเหนือมีเพลงอะไรบ้างนะรู้ไหมฮะ พี่สาวครับมีอะไรอีกนะ ครับมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ ฮะมีดักโอ้โหชอบแนวนี้เหรอครับผมก็ไม่บอกนะฮะ ผมให้สิทธิ์คนแรกก่อนนะฮะพี่สาวครับนะฮะ ใครอยากฟังเพลงนี้ขอเสียงปรบมือดังเลยครับ